สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเกมใหม่นะครับผม ก็คือเจ้าตัว Crypterium Fantasy นะครับผม ซึ่งความพิเศษของเกมนี้มันแตกต่างจากเกมอื่นยังไงนะครับ ก็คืออ่าเกมเนี้ยมันจะสามารถอ่า earn เหรียญนอกจาก earn เหรียญเกมแล้วเนี่ย มันยังสามารถ earn เหรียญอ่าอย่าง Stable Coin อย่างพวก บี ที ซี เหรียญ Doge เนี่ยได้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้คือความพิเศษของมันนะ เขาคิดขึ้นมาว่าถ้าสมมุติเนี่ยอ่าเกมที่เล่นๆกันอยู่เนี่ย มันอ่าทำให้เหรียญมันตายไวใช่ไหมครับ เขาก็เลยแบบอ่ะลองดูซิถ้าเราเปลี่ยนการ earn เหรียญเนี่ยเป็นจากพวก บี ที ซี ได้แล้วก็ Dogecoin ได้เนี่ย เกมมันจะน่าจะอยู่ได้ยาวอะไรประมาณนี้เลย เพราะว่าไอ้ บี ที ซี กับ Dogecoin เนี่ยมันเป็นเหรียญ stable coin อยู่แล้วนะครับ เหรียญหลักของคริปโตอยู่แล้วเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะอ่าร่วงหรือร่วงแบบร่วงปี๊ดลงมาแบบไม่มีมูลค่าเลย อันนี้ก็เป็นไปได้ยากเนาะ เพราะว่าตอนนี้ บี ที ซี เนี่ยก็ล้านกว่าบาทนะครับผม อะไรประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของเขาเนาะ แต่ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่าเล่นจริงเป็นอย่างไงนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า Crypterium เนี่ยมันเป็นแนวอ่า ทู ดี Turn Based นะครับผม ก็คือเป็นแนวกลยุทธ์จัดทีมวางแผนนะครับผมลงไปสู้กับบอสอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีในส่วนของอ่าล่าสมบัติอย่างบอมคริปโตด้วยนะครับ ก็คือคล้ายๆบอมคริปโตเลยนะครับผมเอาตัวเราไปวางเฉยๆนะครับ เราไม่ต้องเล่นนะ โอเค แต่ว่าเราจะต้องมีการใส่เทคนิคเพื่อที่จะไปเล่นกับบอสนะครับผมอะไรประมาณนี้จัดทีมกันสักหน่อย มี craft ของทำของขึ้นมานะครับ โอเค มาเราไปดูตัวเว็บเกมกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเค มาตอนนี้คือเหรียญของเขาเนี่ยจะใช้เป็นเหรียญของ C-Coin นะครับผม ก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดให้ซื้อขายนะครับผม ส่วน AirDrop เนี่ยเคยเปิดไปแล้วเนาะ แล้วก็เคยทำให้ทำโค้ดเบต้าทดลองเล่นไปแล้วนะครับผม แล้วก็แจกเหรียญ C-Coin กันไปแล้วนะครับผม แต่ตอนนั้นผมมาไม่ทันนะ ยังไม่รู้จากเกมนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเพิ่งมารู้จักนะ ก็เลยมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม แล้วก็ผู้พัฒนาของเกมนี้ก็คือเป็นผู้พัฒนาของคนไทยของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เกมนี้ผมว่ามันแตกต่างจากเกมอื่นๆนะครับ ที่ผู้พัฒนาชาวไทยเนี่ยทำมานะครับผม อันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะรุ่งหรือมันจะร่วงนะ แต่ว่าผมว่าเกมนี้น่าจะน่าจะปังนะครับผมอะไรประมาณนี้เลย เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะปังจริงไหมครับ โอเคมาเข้ามามันก็บอกว่านี่จะมีตัวละครห้าตัวนะครับผม เกมจักรวาลนฤมิตนะครับผม อ่า ลงมาก็จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับตัวละครเนาะ ก็จะมีเบลล่าเนี่ยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงตัวละครอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ตัวอีลิกเลยก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นนักดาบนะครับผมเขาก็บอกว่าแม้ว่าโลกนี้จะสิ้นแสงไปแต่ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้เองนะครับผมอย่างเท่นะครับผมผมทอง ต่อมาเป็น วิเวียนนะครับผมอันนี้ก็เป็นจอมเวทนะครับผม เขาบอกว่าขอให้โลกเป็นแบบนี้ต่อไปก็ดีแล้วล่ะเจ้าพวกปีศาจถ้าจะมาทำลายโลกที่ฉันหวังแล้วก็นะก็จงแหลกสลายไปซะเถอะ ในแน่นอนแน่นอนจอมเวทอ่าต่อตัวต่อมานะครับเบลล่านะครับนักธนูนะครับผมเขาก็บอกว่าโลกนี้กว้างใหญ่งั้นเหรอ ฉันจะไปในทุกๆที่ทุกๆดินแดนนะครับไม่ว่าใครจะไม่สามารถ ขวางการผจญภัยของฉันได้นะครับผมไม่มีใครมาหยุดยั้งเขาได้นะครับอะไรประมาณนี้เลย ต่อมาโอแลนนะครับผมโอแลนนี่เป็นสายหอกเนาะ เขาบอกว่าความยุติธรรมที่เอื่อยเฉยฉันไม่นับเป็นความยุติธรรมหรอกนะ <laughs> ก็เหมือนกับ เมืองไทยนะครับผม <laughs> ความยุติธรรมที่เอื่อยเฉยนะครับผม โอแลนเขาบอกเขาไม่นับนะเขาไม่นับนะโอเคไป ต่อมาซาเวียนะครับผมเป็นคล้ายๆกึ่ง เวทกึ่งหมอน่าจะเรียกว่าเป็นสาย หมอนะครับ เห็นในคลิปมันชุบชีวิตได้นะเขาบอกว่าถ้าฉันต้องเห็นภาพนั้นอีกขอรักษาโลกนี้ และไม่ต้องเห็นมันจะดีกว่านี่เขาว่างั้นนะโอเคก็คล้ายๆคือน่าจะเป็นสายหมอนะตัวเนี้ยคอยฮิลคอย buff เพื่อนๆนะครับน่าจะเป็นอย่างนี้นะโอเคแต่ละครตัวละครก็จะประมาณนี้นะ อ่ะนี่เขาบอกเกี่ยวกับเกมเขาเนี่ยเขาบอกว่า ร่วมกันผจญภัยบทใหม่นะครับที่ตื่นเต้นนะครับแห่งโลกแฟนตาซีเกมคลาสสิกนะครับผม Turn-based นะครับผลัดดาการต่อสู้แนว อาร์ พี จี นะครับผมระบบเล่นก็จะมี เก็บเลเวล auto ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับเมื่อเรากลับมาเล่นอีกครั้งนะตัวละครจะเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่าดีกว่าบอมด้วยนะเนี่ยก็คือเราสามารถ เปิดไม่ต้องเปิดเครื่องก็ได้ อ่าตั้งไว้ให้มันฟาร์มนะครับแล้วก็ มันก็จะฟาร์มอยู่งั้นแหละไม่ว่าเราจะเปิดหรือปิดเครื่องนะครับก็คล้ายๆกับไอตัวโปเกมอนนี่นะครับที่ผมเล่นอยู่เนาะคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันนะ ดีกว่าบอมตรงนี้นะโอเคนี่ฮีโร่ก็สุ่มจาก ห้าอาชีพหลักนะครับผม สร้างทีมแล้วก็กำจัดศัตรูสะสมสมบัตินะครับแล้วก็รับรางวัลมากมายนะครับผมนี่เขาเริ่มที่เหรียญของเขานะครับเหรียญเกมจะเป็นเหรียญนี้นะ C Coin นะแล้วก็นี่ บี ที ซี Bitcoin ที่ผมบอกเนาะแล้วก็ Dogecoin Dogecoin นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันสักนิดสักหน่อยเนาะ ในโลกซีรีส์ว่าเกมมันน่าเล่นอยู่นะคล้ายๆ Final Fantasy เนาะ ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราย้อนไปดูตรงหน้า อ่า เนี่ยครับ มันจะมีเหรียญตรงนี้อยู่นะ เป็นเหรียญ C Coin แล้วก็ บี ที ซี นะครับ แล้วก็ Doge นะครับผม นี่เลยที่น่าสนใจนะครับผม <laughs> สุดยอด สามารถ earn เหรียญเป็นคริปโตอื่นๆได้ด้วยนะ อีกสองเหรียญนะครับผม มา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ในคลิปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว อ๋อ ตอนนี้ staking ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้ staking หรือเปล่านะ แต่น่าจะยังไหม อ่า ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เหรียญไหนเนาะในการ staking นะ แต่ผมกดดูมันก็เหมือนจะสามารถ stake ได้อยู่นะ มันใช้อะไรเนี่ย โอ้ ศูนย์จุดสาม บี เอ็น บี เลยเหรอ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เหรียญอะไร stake เนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าด้วยว่า stake ได้หรือเปล่านะครับ ณ ตอนนี้นะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ White Paper กันสักหน่อยเนาะค่ะ อ่า White Paper มาประมาณนี้ อันนี้ก็ธรรมดาข้ามไป อันนี้ก็เป็น Turn Based ปกตินะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกันนี่ สร้างทีม จากฮีโร่หลักห้าตัวนะครับผม อันนี้รู้แล้ว ไปไปไป Character มี rate โอเค ผ่านไป อันนี้เป็นคลาส เป็นสายอาชีพผ่านไป เดี๋ยวเราจะเจาะจงอันที่มันสำคัญสำคัญเนาะ อันไหนที่ไม่สำคัญเราก็ข้ามไปนะครับผม gameplay ดูหน่อยสิ อันนี้ก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้เนาะ ที่ฟาร์มสมบัติเนาะ กล่องสมบัติเขาก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ มูลค่าที่ drop สีอะไรประมาณนี้เลย อ่า ตายปุ๊บ แล้วก็ใช้เวลาในการโหลด แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่เนาะ นี่เลย มีอะไรแตกต่างอีกไหม ไม่มี ไปต่อดีกว่า อ่ะ แปลสักหน่อยสิเขาบอกเนี่ย โหมด Turn Based เนี่ย ผู้เล่นสามารถจัดตำแหน่งตัวละครและทักษะของตนให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับผม รางวัลในโหมดนี้ก็คือจะให้เป็น อี เอ็กซ์ พี ของตัวละคร แล้วก็ ไอเทมพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผม ไป โหมดการขุดเนี่ย ตั้งตัวละครขณะที่สัตว์ประหลาดเกิดขึ้นรอบๆแผนที่ตัวละครจะสามารถสู้กับสัตว์ประหลาดและ เอช พี ของพวกมันจะถูกหัก เมื่อตัวละครถึงศูนย์ เอช พี การฟื้นคืนชีพจะต้องเริ่มเพื่อที่จะได้รับการฟื้นฟูนะครับผม การรับสมบัติจะไม่ได้รับผลกระทบจากการลด เอช พี เนาะ โอเค ก็เหมือนว่า เล่นโหมดสมบัติเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะลดเลือดที่จะเอาไปสู้กับโหมด Turn Based นะครับ อะไรประมาณนี้เลย นี่ก็เกิดขึ้นประมาณนี้ อ่าเนี่ยครับ กล่องสมบัติก็จะมี สาม กล่องนะ จะให้ไอเทม C coin กล่องแดงก็จะให้แค่เหรียญ C coin นะครับผม กล่องเขียวก็จะได้ C coin แล้วก็ อ่าเลือดเล็ก mana เล็ก แล้วก็เลือด เลือดกลางหรือเลือด ใหญ่ไม่แน่ใจนะ หรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ย Mini Blue Potion คืออะไรต้องดูอีกทีหนึ่ง ส่วนกล่องม่วงเนี่ยให้เป็น weapon อาวุธ แล้วก็ชุดนะครับผม แล้วก็เหรียญนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยบล็อกต่างๆในเกม เขาบอกว่าไอเทมเนี่ยและอุปกรณ์สามารถใช้เหรียญ C coin เนี่ยซื้อได้นะครับผม หรือรับจากกล่อง โหมดการเล่นเกมนะครับผม ประมาณนี้เลย รายละเอียดต่างๆ ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะ ยาชุด อาวุธประมาณนี้ นี่เลย การเรียกอัญเชิญของ ตัว summon ของเราเนี่ยใช้เหรียญนะครับ C coin นะครับผม ความยากแตกต่างกันจะมี เอ่อสี่แบบโดย มี ห้า ตัวอักษรในกรณีที่ผู้เล่น อ๋อ นี่ อันนี้ อันนี้คือข้อดีของเขาอีกข้อหนึ่งเนาะ ก็คือสมมติ สมมติเนี่ยเราได้ตัวละครที่ซ้ำเนี่ย ในการเปิดครั้งต่อไปเนี่ย เขาจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ อันนี้ อันนี้ work นะครับผม สำหรับคนที่เกลือๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ถ้าสมมติเรา เราเปิดได้ Swordman ซ้ำมาตัวที่สองเนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยเขาจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนลดเลยนะ โอเคนะ อันนี้คือ work มากเลยนะครับ อันนี้ใช้คิตตันนะครับผมในการเปิดเนาะ โอเค ไป นี่ตัวละครจะมี สี่ Rarity ดังนี้นะครับ ทั่วไปหายาก Super Rare แล้วก็ Epic นี่เลย เริ่มต้นจาก Swordman นะครับผม Common ก็จะเป็นผมทอง Rare เป็นสีเทา Super Rare เป็นสีดำนะครับผม Epic เป็นสีแดงนะ นี่เลยมีแยกกันเลยนะครับผม ไม่ได้รวมกันนะ ก็คือมี ห้า ตัวละคร แล้วก็ ระดับความ rare เนี่ยก็เปลี่ยนตามสีผมตามชุดเนาะ โอเค ประมาณนี้เลย ส่วน rate เนี่ยเขายังไม่ได้บอกมานะว่าความยากง่ายในการเปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ไปถัดไป นี่สถานะนะครับ เขาบอกว่ามี แปด สถานะนะครับผม ตั้งแต่มีเป็น P Attack โจมตีทางกายภาพ M Attack โจมตีเวทมนต์นะครับ M P Def ป้องกันกายภาพ M Def ป้องกันเวทนะครับ Crit Rate ก็จะเป็นอัตรา Critical นะครับผม Hit ก็เป็นโอกาสโจมตี เอช พี พลังชีวิต แล้วก็ เอส พี คะแนนทักษะนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ class skill ด้วยเนาะ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี class skill แตกต่างกันไปนะครับผม ประมาณนี้เลย ตอนแรกเขาเอ่อที่เขาบอกเขาใช้เหมือน ใช้เครือข่าย Ethereum เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาบอกมาอย่างนี้เนาะ แต่ก็มาไตรมาสที่สองเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้ใช้เป็น บี เอส ซี นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็คือรันอยู่บน บี เอส ซี นะครับ ง่ายๆเลย ก็คือ <laughs> ก็ใช้กันทั่วโลกแล้วครับ บี เอส ซี เนี่ย มันค่าธรรมเนียมการ อ่า แก๊สมันถูกนะครับผม เขาก็เลยมาใช้ บน chain นี้กันนะครับผม สรุปสั้นๆก็ประมาณนี้ Tokenomics เขาก็เป็นโทเค็นที่กำกับดูแลโดย Crypterium Crypterium นะครับผม B เบฟ ยี่สิบ นะครับ เหมือนกันเนาะ โอเคไป วัตถุประสงค์ไปเลย ไม่ดู <laughs> อ่า โทเค็น โทเค็น C-Coin นะครับผมก็จะรายละเอียดประมาณนี้ Max Supply อยู่ที่ สองร้อย ล้านนะครับผม Play to Earn เนี่ย ห้าสิบ ล้านนะครับผม ตีเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเยอะกว่าที่อันอื่นเลยเนาะ ก็คือสามารถ Play to Earn เนี่ย ได้เยอะนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่เยอะไปไม่มากไปเนาะ ส่วนอื่นก็เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามนี้เลย แผนภูมิโทเค็นนี้ก็เมื่อกี้นะครับ เขาตีตารางขึ้นมาให้ดูนะครับ อ่า มันมีอีกเหรียญหนึ่งนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวต้องอ่านดูก่อนนะ เขาบอกว่า Crypterium Diamond นะหรือ ดี ซี นะครับ ผมจะ ใช้สำหรับระบบแรงจูงใจในเกมนะครับ ความสะดวก ในการซื้ออุปกรณ์ในเกมซื้อตั๋วดันและ World Boss นะครับ การปรับแต่งและประดิษฐ์ ค่าธรรมเนียมในเกม เช่นการปรับ ระดับตัว ละครและปรับระดับทักษะนะครับผม ซึ่งตัวเหรียญเนี้ยมีจำนวนอุปทานไม่จำกัดด้วยนะครับผม แล้วก็จะถูกสร้างและเผาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้สมดุลของเกมนะครับผม รับเหรียญนี้ได้จากในเกม แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ stake นะครับผม แล้วก็แลกเปลี่ยนเป็น C-Coin ในอัตรา เกมนะครับผม น่าจะเป็นอัตราที่คงที่นะ ไม่แน่ใจว่าคงที่หรือว่าแปรผันตาม เหรียญเกมนะครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นจากการแปรผันตามเกมเนาะ เพื่อไม่ให้มัน มีการแบบ ตามไปสูงไปนะครับผม เขาบอกว่าเนี่ย ซี ดี เนี่ย เหรียญเนี้ยใช้เฉพาะในเกมเท่านั้นนะครับ ไม่มีการถอนและไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผม ตามกราฟด้านล่างเลยเนาะ C-Coin เนี่ย ใช้ได้ทุกอย่างเลย ซื้อ land ลอตเตอรี่ summon ฮีโร่ เอ็น เอฟ ที staking นะครับผม ก็ตามนี้เลย เอา C-Coin เนี่ยมาเป็น diamond นะครับ แล้วก็เอา diamond ไป craft อาวุธ อัปเกรดฮีโร่ item shop แล้วก็มาเป็นเอามาเล่นในโหมด Play to Earn Farming Turn Based อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ดูตามนี้ได้นะครับผม แล้วก็ถึงกลับไปเป็น Bcoin อีกทีหนึ่ง ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง อืมไม่แน่ใจว่าแต่ไม่ได้เรียกว่าสองเหรียญหรอกครับเรียกว่าเหรียญเดียวนี่แหละใช้ตัว C-Coin เป็นหลักๆนี่แหละครับ เพราะว่าไอตัว Diamond เนี่ยเขาบอกว่า ไม่สามารถ ถอนและก็แลกเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เลย ไปอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ เอ่อ staking นะครับผม ขั้นต่ำเนี่ยต้อง staking ห้าพัน โทเค็นนะครับผม ประมาณนี้นะอันนี้เพื่อนๆลองมาดูกันนะครับถ้าใครสนใจนะครับผม staking นี่เลยเขาก็มีวิธี staking ให้ดูด้วยนะ แล้วก็ unstake ด้วยนะครับผมไป ผ่านไปยาวๆเลย อันนี้ผ่านไปอ่ามาดู roadmap กันดีกว่านะครับผม คิว สี่ เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาทำไปหมดแล้วนะครับ Set up Game Concept Set up Game Website White Paper นะครับ Social Promotion Event ทำไปแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่ คิว หนึ่ง ปีนี้นะ เอ็น เอฟ ที Character ทำไปแล้ว Game Function Design ทำไปแล้ว Pre Pack Sale ก็ทำไปแล้ว AirDrop ทำไปแล้วนะครับผม Web Staking วี หนึ่ง ทำไปแล้วตอนนี้ก็เหลือ Introduction นะครับผม Diamond เนี่ยเหรียญเมื่อกี้เนี่ยที่เราดูกันนะครับผมแล้วก็ Web Staking วี สอง อ่าแล้วก็จะมีกิจกรรม AirDrop มาใหม่นะครับผมแล้วก็ Marketing นะครับ แคมเปญนะครับผมที่รออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆมาดูกันได้นะส่วน ทีมเนี่ยเขายังไม่ประกาศหรือออกมาให้เราดูนะครับว่า ใคร บ้างนะครับผม ต้องรอดูนะครับผม โอเค อันนี้มีอะไรแล้วก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ ของเกมเจ้าตัว Crypterium Fantasy เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมี ปัจจัยเนี่ยที่ออกแบบมาครับสี่ปัจจัยหลักๆเลยที่ส่งผลต่อตัวเกมก็คือ ประเภทตัวละครนะครับผมซึ่งตัวนี้จะส่งผลถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในการที่เราสุ่มกาชานะครับแล้วก็การประมูลเนาะ ก็คือตัวละครเนี่ยมีผลกับเกมเนี่ยหลักๆเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นการอัพเวลนะครับผมตัวนี้ส่งผลต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัพเวลเนี่ยก็จะได้พวก point พวก status แล้วก็พวก skill นะครับมาอัพตัวละครให้เก่งขึ้นนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการอัพอาวุธแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็ส่งผลต่อตัวเกม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มาจาก เอ็น พี ซี แล้วก็ การ drop ของแล้วก็การประมูลนะครับผมถัดมาสุดท้ายนะครับผมก็คือไอเทมในเกมนะครับผมส่งผลต่อตัวเกม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผมได้จาก เอ็น พี ซี drop ของแล้วก็การประมูลเช่นกันนะครับผมก็คือ ไม่ได้หลักๆก็คือเกมนี้ไม่ได้อยู่พึ่งจากตัวละครอย่างเดียวเนาะก็คือเราจะต้องทำอัพเวล อัพอาวุธ ต่างๆในเกมนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็ รอบแรกมี whitelist ไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็กำลังจะประกาศ whitelist มาอีกทีนึงครับ น่าจะเป็นเดือนหน้าวันที่สองนะครับ เขาว่าอย่างนั้นเนาะ โอเค ตอนนี้เกมพัฒนาไปถึงไหนแล้วอยากรู้กันไหมครับ ก็คือเขาก็บอกว่าทางเกมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ ประมาณตอนนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ยังติดๆอยู่นิดหน่อยนะครับผม อะไรประมาณนี้เลย เขาบอกว่าเกมของเขาเป็นโปรแกรมที่โปรเจกต์ใหญ่นะครับผม ก็เลยแบบอยากจะเตรียมให้มันพร้อมนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับในหลายๆด้านนะครับผม แล้วก็ให้ออกมาสมบูรณ์เท่าที่จะทำได้เนาะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากทำมาให้แค่เล่นอย่างเดียวนะครับผม เขาบอกว่ามันจะต้องเล่นได้จริง เอิร์นได้จริงนะครับ สนุกจริงเนาะ แล้วก็เข้าถึงระบบจริงๆนะครับผม อ่า แล้วก็ระบบ Marketplace ด้วยนะครับผม ที่จะมีมานะครับผม อ่า แล้วก็เรื่องของอำนวยความสะดวกนะครับของผู้เล่นนะครับผม อ่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเปิดระบบเขามี address ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเปิดขายไปเนี่ยไม่เกิน ห้า วันแล้วก็ staking เอาไว้นะครับผม แล้วเหมือนจะมีปัญหาเนาะ แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนที่อยู่ของ address ใหม่นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเขาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ของเกมมีอัปเดตประมาณนี้ ตอนที่รอของอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมาให้เราได้ทำกันนะครับ ระหว่างรอเกมนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ